สวัสดีค่ะนักเรียน มาต่อกันเลยนะคะ การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถ้วยตวงนะคะ วันนี้ให้นักเรียนเติมคำตอบในช่องจุดๆๆแล้วก็ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าให้พิจารณาการตวงนะคะ ให้เราเปรียบเทียบ การที่เราจะเปรียบเทียบได้เราต้องรู้ข้อมูลก่อนใช่ไหมคะว่า อันไหนเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะะมาดูอันแรกเลย นมในเหยือกเหยือกตวงใส่ถ้วยได้กี่ถ้วยคะอ่าน้องก็ดูเลยใส่ได้กี่ถ้วยคะสองก็เติมเลขสองลงไป อ่าต่อไปน้ำส้มในโถ ตวงใส่ถ้วยได้กี่ถ้วยคะ น้ำส้มหนึ่งอ่านี้สองอันนี้หนึ่งนมได้สอง น้ำส้มได้หนึ่งอ่าเรามาเปรียบเทียบดูสิคะว่านมในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าน้อยกว่าน้ำส้มนะคะ อันไหนเป็นไงคะ นมเป็นยังไงกว่าคะอ่านมสอง มากกว่าน้ำส้มหนึ่งนักเรียนก็ขีดถูกในช่องมากกว่าลงไปนะคะ ต่อไปตวงน้ำผึ้งเป็นช้อนโต๊ะ ตวงน้ำผึ้งในขวดได้กี่ช้อนโต๊ะ นักเรียนก็นับ นับคำตอบแล้วมาใส่ในช่องจุดๆๆต่อไปตวงน้ำเชื่อมได้เท่าไหร่ นับแล้วมาใส่ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบ น้ำผึ้งเป็นยังไงกว่า นักเรียนดูตัวเลขที่นักเรียนนับได้นะคะ แล้วก็มาขีดถูกในช่อง ใดช่องหนึ่งนะคะ อ่าต่อไปหน้าเจ็ดสิบห้าก็เช่นกันนะคะ การตวงแบบช้อนชา อ่าตวงพริกป่นในขวดได้แปดช้อนชา แสดงว่า พริกป่นในขวดมีปริมาตรก็แปดช้อนช้อนชา ถ้าตวงได้เท่าไหร่ก็มีปริมาตรเท่านั้นนะคะ ข้อที่สอง สิบสองช้อนชาก็ มีปริมาตรสิบสอง นี้เท่าไหร่คะ เก้า น้ำตาลนะครับ มีพริกป่น พริกไทย แล้วก็น้ำตาล ทีนี้เรามาเปรียบเทียบ ข้อที่สี่เปรียบเทียบพริกไทยกับน้ำตาล พริกไทยเท่าไหร่คะ พริกไทย พริกไทยสิบสอง น้ำตาลเท่าไหร่คะ เก้า สิบสองกับเก้า สิบสองก็มากกว่า มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็นับไปเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มากกว่าอยู่ สามนะคะ อ่า ข้อที่เหลือนักเรียนเขียนเองได้เลยนะคะลูก ต่อไปมาดูหน้าเจ็ดสิบห้า ความจุ ของภาชนะ เป็นลิตร ความจุก็คือสามารถใส่ลงไปได้ นะคะ เราเรียกว่าความจุ เติมคำว่าความจุหรือ ปริมาตรลงไป น้ำเต้าหู้มี คำว่าน้ำเต้าหู้ น้ำเราเรียกว่า ปริมาตรนะคะ ข้อนี้ก็เติมคำว่าปริมาตร ความจุก็คือขวดของมัน ขวดนี้มีความจุ นี่คือสิ่งที่เราต้องเติมนะคะ น้ำปลามี ถ้าเป็นน้ำ ถ้าเป็นข้างใน เราเรียกว่าปริมาตร ถ้าสิ่งที่ใส่ภาชนะที่ใส่ เห็นไหมถัง เราจะเรียกว่าความจุนะคะ ข้อที่สี่ น้ำ เราเรียกว่าอะไรเอ่ยคะ น้ำข้างในเราเรียกว่า โอเค เยี่ยมมากค่ะ เราเรียกว่า ปริมาตร แล้วโหลที่ใส่เราเรียกว่า ความจุ ไม่ค่อยชัดนะคะอ่าต่อไปน้ำผึ้งครึ่งถังตวงได้สองลิตร ถังนี้มีความจุ ก็ สองลิตร นะคะ ตวงได้เท่าไหร่ก็มีความจุเท่านั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีความจุเท่าไหร่คะ สามลิตร อ่า ต่อไปหน้าเจ็ดสิบเจ็ด ให้นักเรียนขีดถูกและขีดผิด ในในช่องสี่เหลี่ยม อ่า มาดูกันเลยนะคะ น้ำอัญชัน ครึ่งเหยือกมีปริมาตรหนึ่งลิตร นี่คือครึ่งเหยือกหนึ่งลิตร แสดงว่าเหยือกนี้ถ้าเต็มเหยือก มีความจุเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งหนึ่งลิตร ถ้าเต็มก็ สองลิตร เหยือกนี้มีความจุสองลิตร ถูกไหมคะนักเรียนว่าถูกต้อง นะคะ ต่อไป มีนมอยู่ครึ่งขวด อ่านมครึ่งขวด ตวงได้สามลิตร ครึ่งขวดได้สามลิตร ถ้าเต็มขวด จะได้สามลิตรอีกไหมคะ ไม่ ถ้าครึ่งหนึ่งได้สามลิตร ถ้าครึ่งขวด โทษ ครึ่งหนึ่งได้สาม ถ้าเต็มขวดได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นหกลิตร แต่เขาบอกมาว่าสามลิตร แสดงว่าเขาบอกเราผิดหรือถูกคะ ผิดนะคะ อ่า ข้อสามกับข้อสี่ลองดูเองนะคะ ว่าเขาบอกเราถูกหรือบอกเราผิดนะคะ ต่อไปหน้าเจ็ดสิบแปด ให้เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เขาบอกข้อหนึ่งมาดูกันเลย น้ำเต็มถังตวงได้สี่ลิตร เต็มถังเลย ตวงได้สี่ลิตร แสดงว่าความจุนี้ เป็นสี่ลิตร เติมคำว่าอะไรคะลูก อ่า เติมคำว่าเท่ากับ นะคะ เพราะตัวเต็มถังได้สี่ลิตร แสดงว่าถังนี้ก็มีความจุสี่ลิตรนะคะ ต่อไปน้ำเขียวในเหยือกตวงได้สองลิตร ดูน้ำเขียวในเหยือกนะคะ เต็มหรือเปล่า ไม่เต็มนะคะ ได้สอง สองลิตร เขาบอกว่าแสดงว่าเหยือกใบนี้จุได้สองลิตร ถูกหรือปะ ถูกหรือไม่คะ สองลิตร ถูกไหม ไม่ถูก แค่ครึ่งขวดเองได้สองลิตร แสดงว่าเหยือกนี้ต้องมีความจุมากกว่าสองลิตร หรือน้อยกว่าสองลิตรคะ อ่า มีความจุมากกว่าสองลิตร สองลิตรแน่นอน แค่ครึ่งหนึ่งสองลิตรแล้ว แสดงว่าเหยือกนี้ยังใส่ได้อีก ยังใส่ได้มากกว่านะคะ ต่อไปเทน้ำเย็นสามลิตรลงในเหยือก น้ำล้นออกมา แสดงว่าขวดไอเหยือกเนี้ยใส่สามลิตรได้ไหมนักเรียนว่า เทแล้วล้นออกมาเลย มีน้ำสามลิตร เทแล้วล้นออกมา ใส่ได้ไหม จุไหมสามลิตรนั้น ไม่จุ แสดงว่าเหยือกเนี้ยกับน้ำสามลิตร เหยือกนี้เป็นยังไงกว่าน้ำคะ เออ เหยือกนี้น้อยกว่า มีน้ำเยอะกว่านะคะ ก็เหยือกนี้ก็น้อยกว่าสามลิตรนะคะ อ้าว โอเค ไปต่อหน้าเจ็ดสิบเก้า การเปรียบเทียบความจุของภาชนะ ดูขวดสีส้ม มีน้ำเต็มขวด นำไปเทใส่ขวดสีฟ้าจนเต็ม สีส้มเอาไปเทในสีฟ้า สีส้มเต็มนะ ไปเทใส่สีฟ้าเต็ม แล้วยังมีน้ำเหลืออีก แสดงว่าสีส้มใหญ่กว่าสีฟ้าไหมนักเรียนว่า ใหญ่กว่า เมื่อมันใหญ่กว่าก็มีความจุเป็นยังไงกว่าคะ มากกว่า อ่า คิดถูกไปในช่องมากกว่า ต่อไปน้ำในชาม นำชามที่มีความจุสามลิตร นำชาม ชามเนี้ย ชามตัวเนี้ย มีบรรจุสามลิตร ตักน้ำจนเต็มชาม เทใส่ในโถ ได้ไม่เต็มโถ อ่า น้ำในในเนี้ยเต็ม ไปใส่ในนี้ได้ไม่เต็ม แสดงว่าชามเนี้ยเป็นยังไงกว่าโถคะ น้อยกว่า ใช่ไหมคะ มีน้ำเต็มแต่พอใส่โถได้แค่นิดเดียวแหละ แสดงว่าโถใหญ่กว่าชามนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เทน้ำเต็มถังซึ่งมีความจุสิบลิตร ใส่กะละมัง อ่า นี่เทใส่กะละมัง นะคะ ก็จะมีรูปให้นักเรียนเห็น มีน้ำล้นออกมา แสดงว่าถังเนี้ยมีความจุเป็นยังไงมากกว่ากะละมังคะ ใน ในกะละมัง ในถังอะเต็มเลย เทใส่กะละมังแล้วน้ำล้น แสดงว่าในถังมีใส่น้ำได้มากกว่าหรือน้อยกว่าคะนักเรียนว่า ใส่น้ำได้มากกว่า อ่า ต่อไป ขวดน้ำส้มมีน้ำเต็มขวด ดื่มจนหมดขวด ขวดน้ำส้มมีน้ำส้มเต็มขวด ดื่มน้ำส้มจนหมดขวด แสดงว่าน้ำส้มกับขวดนี้เป็นยังไงกันคะ อ่า เท่ากันนะคะ โอเค หน้าสุดท้าย หน้าที่แปดสิบนะคะ อ่า หน้านี้ครูให้นักเรียนทำเองดีกว่านะคะ นักเรียนลองทำดูเองนะคะ หน้านี้นะคะ อ่า ลองดู ตุ่ม น้ำมีความจุ ยี่สิบ ลิตร โอ่งมีความจุ สามสิบ ลิตร เอ ตุ่มเป็นยังไงกว่าโอ่งนะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะ เอาตัวมากไปลบกับตัวน้อยก็จะได้คำตอบว่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ